ต้อนรับทุกคนเข้าสู่เดือน Valentine's เดือนแห่งความรัก พี่ก็จะมาสอน falling in love idioms โอเค อันแรกเลย ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันอยู่ละ To love someone to the moon and back โอ้เป็นการแบบว่าเรารักใครสักคนมากเนาะ อันนี้จริงๆ เป็นได้หมดเลยเนาะ You can love your parents, your friends, your boyfriend, your girlfriend เวลาที่เรารักใครสักคนมากเหมือนกับระยะทางตั้งแต่โลกไปยังดวงจันทร์แล้วก็กลับมาอีกอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถบอกเขาได้เลยว่า I love you to the moon and back. Mom, I love you to the moon and back. สำนวนที่สอง To have butterflies in your stomach. To have butterflies in your stomach ก็คือแบบเวลาเราตกหลุมรักใคร เวลาเราชอบใคร เราก็จะรู้สึกเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องมวลมวลท้องอะไรอย่างเงี้ย So you can say, "Oh, I have butterflies in my stomach." เออ โอเค อันเป็นของแถมเนาะ อันนี้เป็นคำนาม love birds love birds อันนี้เนี่ยเอาไว้อธิบายคู่รักที่แบบว่า โอ๊ย จะรักกันอะไรมากมายขนาดนั้น รักกันเวอร์หวานไม่เคยหยุดหวานเลย You can say like, "Oh, look at that two love birds." แกดูคู่นั้นสิแบบรักกันมาก หรือถ้าเป็นคนในวงการเนาะพี่ก็จะนึกถึงแบบณเดชน์ญาญ่าโอ๊ยเขาหวานกันมากเลย Look at those two love birds.